SanMinifarm ครับ สวัสดีครับนะ มากันแล้วครับนะ วันนี้ก็มากับทีมงานครับนี่ โกก เป๋แล้วก็ มาในถนนครับนะมานำ แล้วก็ดัมมี่
ว่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงซ้ายซ้าย ถึงยางลวงเลยนี่ พูดเลยพูดกัน พูดละพูดให้เขียวนั่นให้เขียวนั่น นั่นละเขียวนั่นละ ต้องให้ไปทางนี้ครับเพราะว่า จะได้ไปตรงเลยครับเนาะ ไปทางนี้บ่ได้เลี้ยนลงหน้าเขา
อืม
เขาหาม
เขาหามอะไรติ
แม่น
ต้องไปเหยียบห้องแมง
บ่อยากเหยียบดอกแต่ว่า มันมีคนไปอยู่ มันง่วงมันเผื่อมันพ่อหมูมันก็เลียนหาหมูนี่เลย
แม่นแม่นแม่นคือว่า
ครับมาของพ่ออวนครับมา อุ่น อุ่นเลียนอยู่ไกลมันเห็นว่า สั้นหมูครับนะ
โอ้ยน้ำมาเลี้ยงไล่บ่จริงจริงเลย
ว่าแล้วโอ้ยางหลายครับของ SanMinifarm อยู่ไกล มูนี่บ่ลงน้ำเขาบ่เนี่ย
ไปหน้าไปแล้วมัน
สิสิตรงไปเลยบ่
บ่นี่มันบ่นี่
สิเลี้ยวลงนี่ เอ้ย ลงนี่เลย ลงซ้าย ซ้ายป่ะนั่น
ไปอยู่หน้าพุ่นละ
ซ้ายซ้าย ซ้าย
เขียนมันเลี้ยงเห็นกันเถอะนะกันโอ้โหบ่เลี้ยวเห็นกันว่ามัน
ไอ้ของเขาเขาอวนแม่กลางครับนะ
ไปไป
ไปไป
ลงน้ำมาเออลงไปลง
เฮ้ย นั่นละ
ไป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  หากินแล้วมึงจะเก็บตัวเฮียนมึงมีเฟี้ยงให้กินได้บ่
ไป
เฟี้ยงหมดบินล่ะ
หมดแล้วนะ
หมดน่ะ
หมดเร็ว
มันจะได้ไปหาอยู่เงินเดือนออกมันจะได้ไปหา
<laughs> หามาลดก่อนละยี่สิบก็พอเอาอยู่ดอกแต่มันเหลือ
เออ ห่วยมันตัวใดมันก็จะเอาตัว มันบ่มีทางเรียนหาเนี่ย
แต่ขนมาแท้ๆทั้งไปซื้อทั้งอัดทั้งมาขนมันยี่สิบกว่าบาทพุ่นเด้
อืม
ทั้งจ้างเขาขนทั้งอัด ตกไปก่อนละยี่สิบกว่าบาทฉันเขาขายก่อนละยี่สิบดิฟ้าวซื้อ
เอามาถิ่มไปเลยไปเนาะหาแต่คนมาให้จังไดเอา
อืม
มาห้องไว้ไม่ไว้บ่มี
มีเหลือมีเหลือเลยวะดิ
บ่มีเสียงห้องให้มัน มาแต่ฝนลิ้นแต่แซ่แซ่บ่ได้ไปได้เกี่ยวหยัง
บ่แล้ว เกี่ยวตากฝนมันก็บ่คือปานใดเด้
อืม
กินเฟืองก่อนก็ไข่ก็บ่มีหยังอยู่เนาะ
หนาวมาแล้วมันบ่ได้จะได้แนวใดเลยเนี่ย
แม่น ปกติก็ ไปทานี่นะครับไปกินนี่แล้วก็ลงไปพุ่นละสุดพุ่นละ
อืมมันกินน้ำหน้ากูแล้วก็ อ้วยแล้วมันกูเตรียมมันก็ลงไปให้แล้วว่าบ่
อืม แต่ว่าถ้ามันมีน้ำหลายๆมันก็สิไข่อยู่นั่นล่ะมันพอบ่ได้ลุยไปของเขาไง
อืมกูไปเลยของกูบ่ไปเลยล่ะครับ
ของผมไปอยู่ ไปฮอดสุดเลยแต่ว่าก็ต้องลัดไม้เขานะ
อืม อืม
แต่ก็บ่เป็นหยังแต่มันน้ำขึ้นมาหลายอยู่ตัว น่าจะ
มาหลายแล้วเตี้ย
ท่วมหลายเติบอยู่
มันขึ้นมาท่วมเตาเพียงอย่างนี้
บ่ทันฮอดพี่ดอก
จังได๋ก็ท่วมแท้แล้วเนาะ
ตัวมันปกติครับ
อืม
ถ้าถึงเวลามัน
มันบ่ทันมาทันมาเออคันมาตุลากลัวน้ำอยู่ เดือนตุลาอยู่ทางไหนมันตรงนี้ไง
ฝนมันบ่ได้ตกเฮาบ่ตกก็บ่เดือนเขาตก
อืม
น้ำมันบ่แม่นน้ำตาเฮา น้ำมูลเนาะ
หอดยามมัน
ว่ายามน้ำมันก็มาคือเก่านั่นล่ะ
หอดยามนั้นมันฝนบ่ตกก็ขึ้นเนี่ยมันฮอดยามนั้นบัด
แม่นครับ
มันเป็นจังซั่นเด้ฝนบ่ตกมันตันเขื่อนแถวเดียวเดี๋ยวกูมันท่วม
เห็นบ่ว่าหันนี่เห็นบ่นี่ว่างมาสะพานนี่น้ำขึ้นแล้ว
อืม
ใกล้สินี่ล่ะท่วมโน่นล่ะ
โอ้
พากันย่างยาวเลยเด้ครับนี่เบิ่งทรง
เหงาเลยเหรอ มันกูมันไปบ่ฮอดผลตอนแปลนอยู่แล้วบัด มันเห็นกัน กินอยู่น้ำปลาเนี่ยมัน
บ่ยอมลงเลยครับ
กูยังลงเลยสิกูลาไปอยู่ตรงหน้าเลย หากินลูกเขาเนี่ยกิน อันนี้อยู่เป็น
มันบ่อยู่ติมันสิไปแหลมเขาพุ่นเด้สุดเลย
เลยสิ
เออ แต่ว่า
ก็พอได้เดียวเนาะ
มันมีอยู่ถ้ามันมาไล่กลับมันอยู่อยู่เด้
อืมตอนกลับอยู่ของกูนี่ยังบ่แรงนี่ห่วยไรบ่จริงเชียงแล้ว
อยู่พุ่นนี่บ่กลับเลยสองสองมื้อหันฝนตกก็บ่กลับ อยู่พุ่นเลย
อยู่หุ่นเลยดิ
ครับอยู่ใกล้เถียงพุ่นละ ไอ้บ่ตีงเลย มันก็สิมานี่ก็ไล่บ่ตีงอีกบัดนี้ ก็สิได้กลับเกือบห้าโมง อยู่นี่มาขึ้นย่างเลยเด้แต่บ่ไล่ลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันนั่นย่านเขาบ่ เฮ้ยลงทำไม ลงลงลงขวาขวา เฮ้ย ลงทำไมลงทำไม เฮ้ย ลงเร็ว ลง เฮ้ย บ่ลงครับ สิเรียนไรเด้ครับบัดนี้ เอ้ย ย่างเรื่องสั่นเว้ย เอ้ย เดี๋ยวลัดกันครับ โอ้ต้องแล่นมาลัดครับ ให้ลงนี้ก่อนครับ บ่ชะลอบ่ได้ครับ บ่สิย่างสุดครับ จะล่อไปยังน้อยครับค่อยๆย่างไปครับจะได้กระสุดอยู่ครับแต่ว่ามันปล่อยกับสาวเดียวครับเนาะ มันปล่อยคือย่างยาวเลยครับเนาะ มันพ่ออวนมันมาหน้ามันครับสันคำ ทางนี้ครับในทางไปหน้าทับพ่ออวนครับมาเลี้ยงประจำกันหน้าพ่ออวนครับนี่ ตรงไปนี่ครับนะ เอาไปนี่ เขตพื้นที่หน้าเพิ่น ทางนี่ครับเป็นทางกัน ทางซ้ายนี่เป็นของทับพ่ออวนครับทางขวานี่เป็นของแม่ติ๊กครับนะ ติ๊กพอทราย เอาเลย ขวางเขาครับ เลี้ยวไปหน้าครับ ทางนี้ได้บ่ บ่ไปใส่ดอกตีทางหมู่นี่ ไหลลงให้แน่นั่น มันขวางหมู่ซื่อเด้อ เฮ้ย อยากไปได้นี่หูอยู่นี่ นิสัยเพิ่น ถ้าสิไปบ่ยอมเลยนี่ ตั้งใจสิไปต้องไปให้ได้เด้นี่เอ้าลง เอ้ย เอ้ย จะฟ้าวหลาย ลงก่อนจะรอก่อน มาจะรอบ่ได้สุดเลย
ไปแล้วไปแล้วคำมาบ่ได้กินได้ฝนตกมัน
รอใจเย็นก่อนแต่มันยางมันมีแต่สุดอย่างเดียว
ห้องแหงห้องแหง โอ้เป็นอย่างนี้บ่ได้แบบเตรียมมาเนาะ
ฮะ
เป็นอย่างนี้ ที่เราบ่ได้
สับออกกันเนาะ
คนเหงาคนเหงามันถึงนี่สิได้
แมน สับได้คือเก่า
อืมมันตัด ตัดบ่เป็นก็ซ้ำนั่นเลยย่างบ่ได้เด้อ
แตก
อ่าคันบักตัดแบบนี้ถ้าสู้ เวลาเขาลงหน้าลงเทียมันก็บ่ได้ใส่เนาะมันเข้าไปเลยเนาะ
ไม่ได้ใส่แล้ว
เขาหวานเขาหยังเนาะ
ครับบ่แล้ว
ยางเลาะยางหยังไว้กันโอ้ยยางบ่ได้เลย
น้ำน้อยๆมันแล้ว
โอ้ยเพิ่นหาของยังฟันหยังเนาะกูว่าเลยเด้อ
บ่กินบ่ มาสองคอกครับมื้อนี้ พ่ออ้วนนี่เป็นเลี้ยงง่ายครับเจ้าของ บ่ไปมันก็บ่ไปได้งัวครับเนาะ อยู่นำเจ้าของครับ แต่ว่าเจ้าของ SanMinifarm บ่ได้เกี่ยวกับเจ้าของครับ เกี่ยวกับบอลอยากไปครับมันเคยไปบ่ได้มีหยามันไปครับนี่ลูกเขาหลายอยู่ครับขากลับครับ ขากลับจะให้ลงอยู่ครับนะอยู่แท้ แล้วตอนไปนี่ต้องชะลอเพิ่นไว้ครับเนาะ ตอนไปต้องชะลอให้เพิ่น กินจักจุดก่อนครับเนาะ จุดก็ต้องมีหญ้านำครับเนาะ กินจักจุดแล้ว จังสิได้ มาสั่น ย่างลวงครับ ลวงเลยนี่ลำบากครับ ไปหอดสุดเร็ว บาดนี้บ่ ก็สิตีกลับ มัน ตีกลับไว้ครับนะจังซี่ให้เพิ่นกินไปก่อน ชะลอไปชะลอไปพอหอดไปสุดก็ค่อยค่อยตีกลับจะพอดีครับนะแล้วก็ เฮ็ดให้เพิ่นบ่หยามนะครับเนาะ แต่เฮาไปจังซี่เพิ่นก็สิชินครับ อยากไปสิแล่นเลยครับเนาะ เราต้อง กั้นเพิ่นเป็นด่านเป็นด่านไว้ครับเนาะ ให้เพิ่นรู้ว่าเพิ่นย่างลวงบ่ได้ครับเพิ่นก้มกินเนี่ย เนาะ ยามมาจากฟ้าวครับ ถ้ามาก็จะฟ้าว พอฟ้าวก็กินแหน่บ่กินแหน่ ถ้าบ่ใดเพิ่นอยากอยู่ก็อยู่เลยบาดนี้ก็โอ้ค่ำครับค่ำซุมื้อครับ ขัง ขังคอกครับบ่กินปานใดครับหญ้าตัด หญ้าปั้นก็บ่กินปานใดครับเพราะว่า เพิ่นมาหากินเองช่วงหน้าฝนนี่หญ้ามีให้เลือกครับนะ ครับพ่ออ้วนไปฮอดพุ่นแล้วครับ เป็นแสดงย่างไปเลยครับนะ เอาครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ ปล่อยค้างหลายมือครับปล่อยมือแรก ก็ประมาณนี้ครับเนาะ นี่ครับ อู้อยู่อยู่ครับนะ ปล่อยสำนีนะครับเนาะสวัสดีครับ